คนไทยจ่ายพันล้านชมคอนเสิร์ต วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายก และรัฐมนตรีคลังนำทีมคณะรัฐมนตรีชุดใหญ่ แถลงข่าววาระแห่งชาติว่าด้วยการแก้หนี้เป็นครั้งที่2ในรอบ4เดือนแต่กลับไม่มีวาระแห่งชาติว่าด้วยการสร้างรายได้ แล้วอีกกี่ชาติคนไทยและประเทศไทยจะใช้หนี้หมดถ้าหารายได้ไม่เป็นวันนี้ผมมีอีกมุมหนึ่งของการสร้างรายได้ให้ประเทศไทย นั่นก็คือรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ตจากนักร้องต่างชาติชื่อดังที่บินเข้ามาแสดงคอนเสิร์ตในเมืองไทยช่วง weekend ใน2สัปดาห์ที่ผ่านมามีคอนเสิร์ตของนักร้องดังระดับโลกเข้ามาแสดงในเมืองไทยถึง2คอนเสิร์ตสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมากมายและโกยเงินจากไทยกลับไปเกือบ 1,000 ล้านบาทตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังมีคอนเสิร์ตแสดงต่อเนื่องอีก15คอนเสิร์ตทั้งจากนักร้องต่างชาติและนักร้องคนไทยข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ นี่คือรายได้จากซอฟต์พาวเวอร์ของจริงยังไม่นับเงินที่สะพัดจากเทศกาลตรุษจีน ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์จีนซึ่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่าจะมีการใช้จ่ายเกือบ 50,000 ล้านบาท แล้วต่อด้วยวันวาเลนไทน์ซอฟต์พาวเวอร์ตะวันตกเทศกาลแห่งความรักที่มีกิจการบันเทิงอีกมากมายที่สร้างรายได้มหาศาลส่งผลให้เศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์คึกคักที่สุดเดือนหนึ่ง วันเสาร์อาทิตย์ 3-4 กุมภาพันธ์ 2567 มีการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกจากวงโคดเพลย์ที่เดินสายมาแสดงคอนเสิร์ต ในเอเชียปีนี้เพียง3ประเทศเท่านั้นคือไทยสิงคโปร์ฟิลิปปินส์โดยเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งจุผู้ชมได้มากถึง 5-6 หมื่นคนต่อรอบในชื่อคอนเสิร์ต Coldplay Music of the Sphere World Tour Bangkok การแสดงแบ่งออกเป็น2รอบวันเสาร์และวันอาทิตย์แต่ละรอบมีผู้เข้าชมกว่า 50,000 คน2รอบก็มีผู้ชมกว่า 100,000 คน บัตรคอนเสิร์ตเปิดจำหน่ายล่วงหน้าถึง8เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2566 ปีที่แล้วโน่น ข้อมูลจากไทยทิกเก็ตเมเจอร์เปิดเผยว่าราคาบัตรต่อใบสูงสุดอยู่ที่ 28,300 บาท รองมาเป็นบัตรราคา 14,000 บาท 12,300 บาท ขายดีเป็นเทน้ำเท่าขนาดบัตรราคา 5,800 บาท ยังเป็นบัตรยืนบัตรราคาต่ำสุดอยู่ที่ 1,800 บาทคอนเสิร์ต Coldplay in Bangkok 2 รอบกวาดรายได้ค่าตั๋วอย่างเดียวไปกว่า 600 ล้านบาท ยังไม่นับรายได้อย่างอื่นที่เกิดขึ้นจากคอนเสิร์ตแต่ประเด็นที่ผมเห็นว่าน่าดีใจก็คือผู้เข้าชมคอนเสิร์ต2รอบกว่า 100,000 คนเป็นชาวต่างชาติที่บินเข้ามาชมคอนเสิร์ตสูงถึง 60% หรือกว่า 60,000 คน นั่นหมายความว่าประเทศไทยจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่บินเข้ามาชมคอนเสิร์ตเหล่านี้อีกหลายพันล้านบาท ตั้งแต่ค่าโรงแรมที่พักค่าอาหารค่าเดินทางค่าช้อปปิ้งและอื่นๆเพราะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีรายได้สูงและกล้าใช้จ่าย วันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ก็มีการแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานอีกหนึ่งคอนเสิร์ต นั่นคือคอนเสิร์ต Ed Sheeran Mathematics 2 in Bangkok 2024 ซึ่งเป็นศิลปินชื่อดังชาวอังกฤษเจ้าของเพลง Perfect ที่มียอดวิวใน YouTube กว่า 3,500 ล้านวิว และเพลง Shape of You ที่มียอดวิวใน YouTube กว่า 6,100 ล้านวิวบัตรเข้าชมต่ำสุดใบละ 1,800 บาท ราคาสูงสุดใบละ 12,000 บาท บัตรขายเกลี้ยงงอผู้ชมในสนามราชมังคลากีฬาสถานก็ไม่มี 560 000 คนเป็นชาวต่างชาติที่บินเข้ามาชมคอนเสิร์ตเกินครึ่งรายได้ค่าตั๋ว ค่าชมอย่างเดียวก็ไม่มี 300 ล้านบาท ยังไม่นับค่าใช้จ่ายจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่บินเข้ามาชมคอนเสิร์ตอีก เอชีรันไม่ได้จบคอนเสิร์ตที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ ยังมาเปิดการแสดงคอนเสิร์ตรอบพิเศษที่ไลฟ์ฮอลล์ในศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์แม้จะจุผู้ชมได้น้อยกว่าสนามราชมังคลาแต่ค่าตั๋วต้องจ่ายแพงกว่ากันมาก 4 วันกับ 2 คอนเสิร์ตสร้างรายได้ให้เศรษฐกิจไทยไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาท ถ้าเศรษฐกิจไทยวิกฤตจริงอย่างที่รัฐบาลพูด ให้ประเทศเสียหายตั๋วคอนเสิร์ตใบละ 10,000 20000 บาทคงขายไม่ได้แน่นอน และนักร้องดังระดับโลกคงไม่บินมาแสดงคอนเสิร์ตในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังวิกฤตแน่นอนจริงไหมครับท่านนายก